เอาละครับดูผลงานใหม่กัน นิดนึงนะครับคราวนี้เป็น Ford Ranger ครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับทำความสูงที่ 7 นิ้ว คอม้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ มี abs ด้วยนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ ตอนนี้ สำหรับ abs ปุ๊บ abs ยังคงอยู่นะครับ ใช้การได้ปกตินะครับผมมีจุดยึดมี รองรับเข้ากับ abs โดยเฉพาะเลยนะครับ Ford Ranger คันนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับผม คอม้า ข้างหน้านะครับผม ก็เหล็กนี่หนาเลยนะครับผมนะครับ ดูจุดยึดครับ จุดยึด ABS อยู่ปุ๊บยึดแคลิเปอร์เบรกนะครับผม <coughs> นะครับ ตัวนี้ <coughs> นะครับ รีวิวให้เพื่อนชมแบบหนาๆหน่อยนะครับผม โอเค ผลงานรับประกันคุณภาพครับ นะครับ